ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็แวะมา เมื่อกี้ก็ผ่านมาแวะช่างเตี้ยครับ แล้วก็มาช่างสิงห์ครับ โอ้ เสร็จแล้วครับ จากวันนั้นที่เป็นแผลตรงนี้เนาะ เป็นแผลตรงนี้ ช่างสิงห์จัดให้เรียบร้อยแล้ว เป็นสภาพปกติแล้วครับ เทรลเลอร์คันนี้ เจ้าของมารับได้เลยนะครับ เสร็จแล้ว รถคันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้ว UD ครับ UD หัวลากนี่ก็ดูสวยเหมือนกันเนาะ UD อะไรเนี่ย Q อะไรเนี่ย คิวเทน คิวเทนอะไร อ่านอังกฤษไม่ออก คิวเทคหรือเปล่า เสร็จเรียบร้อยครับ เจ้า UD คันนี้ ช่างสิงห์งานเข้าเลย งานเข้ามาอีกแล้ว คันนี้กระบะไปไหน ทำไมมาแต่หัว ช่างสิงห์ไปไหนเนาะ กินข้าวป่ะ ใส่กินข้าวอยู่ในบ้านนะ ดูเครื่อง แต่รถประเทศนอก มาทำอะไรเนาะคันนี้ ทำสีกันชนบ่ ช่างหน้าบ่ กินข้าวอยู่ข้างในครับ ช่างสิงห์ ไม่ออกมาเลย เทรลเลอร์คันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว เจ้าของมารับได้เลยนะครับ ถ้าเจ้าของเห็นคลิปนี้ เสร็จแล้วใช่ไหมไอ้เทรลเลอร์คันเนี้ย
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหลือแต่เจ้าของมาเอาก็ได้ตังค์
แม่น
ก็ไม่เป็นไรสีเก่าสีใหม่
สีบ่ค่อยคล้ายปานใดเพราะ
โอ้โหมันเป็นเรื่องปกติไอ้นั่น
สีเบอร์แล้วบ่ได้ไปผสม
นั่นแหละ
ส่วนหลายสมที่เขาจะเอาสีผสมเลย
สีผสมครับเป็นสีผสม
ไปเอาสีเบอร์มันก็เลยบ่ค่อยคล้ายกันปานใดแต่ก็เจ้าของตัวนี้ก็แถมให้เพิ่น
แถมเลยเนาะไอ้ตรงปะนั่นแหละ
นี่ก็แถมให้เพิ่น
นั่นแหละ
นี่ก็ ปลาให้เพิ่นมันแตก
ปะนั่นแหละแต่ปะตรงนั้นอ่ะเฉพาะแต่ปะตรงนั้นเขาก็นั่นแล้ว
ดัดประตูนั่นให้เพิ่นหน้ามันเข้า เพิ่นกับบ่น่าที่นั่นหรอกมั้ง
โอ้ยแค่นั้นเอง
เพราะว่ามัน นิดเดียวเพราะว่ารถพวกนี้เดี๋ยวก็ไปจอดตากแดดบ่ค่อยจอดตากร่มเดี๋ยวก็สีคล้ายๆกัน
ใช่ <laughs> เดี๋ยวสีมันก็เหมือนกันเอง
แต่เขาก็ไม่น่าจะนั่นหรอกมั้ง ไม่ได้ไปผสม
เอาเนี่ยนี่คันนี้กระบะไปไหนอ่ะ
อันนี้ของพี่แจ็ค
ทำอะไรให้
แกจะเอามาปะปูกระบะไม่เห็นตอนเอากระบะมา
แล้วไหนกระบะ
ฮะ
ก็น็อตถอดใหม่ๆด้ล่ะ
อยู่ อูเสียนง
โอ้ไปถอดกระบะ
เอ้ยอยู่ตรงไม่เห็นนี่กระบะพวกนี้เลย ทำสีใหม่หมดคันเหมือนกัน
อ๋อ ไอ้
ฝั่งนู้น
คันนี้เหมาคันเลยหรือว่าแบบไหน
ยังไม่คุยราคาเลยแกไปจอดเลย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว แจ็คนี่ไม่ไหวเลย
แกจะให้กันเลย
ไม่ค่อยคุยราคากันเลย
ยังไม่มีเงินซื้อเหล็กซิงอะไรเลยไม่มีทุนแกก็บอกว่าเดี๋ยวเบิกไม่เห็นแกเข้ามา เจียก็บอกที่ซื้อแล้วแหละ
เลขอะ
ที่ซื้อแก๊สซื้อเหล็กแล้ว
เออ ปะผุ
ครับ แก๊สผมก็น่าจะหมด
ได้
ยังได้อยู่น้อยหนึ่งแต่นะ
นี่มา
แต่ผมก็แกก็บอกว่าปะเล่นๆไปไงวะ
งานเข้าเลยนะ งานเข้าเลย
ครับ
ช่างสิงห์งานเข้าแล้วช่างสิงห์
ไม่
แล้วคันนั้นก็
นี่กระปะ
ไอ้คันหกล้อนั้นก็ไม่ได้ไปทำสักที
หกล้อไหน
ที่อยู่อู่ช่างเตี้ยนะ
พี่เตี้ยบอกว่า เรียกรถอะไร
ฮะ
เตี้ยบอกว่าพี่เตี้ยยังไม่พร้อม
ทำไมยังไง
เตี้ยบอกว่าเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวพี่จะเรียกมาเอง แกยังไม่พร้อมอยู่
ยังไม่พร้อมแบบไหนอ่ะ
ยังพร้อมไม่พร้อมที่จะให้ผมทำ <laughs> เพราะว่าแก
<laughs> ทำเองไหม
ไม่รู้แก
อันนี้ของใครนี่เอามานี่
อันนี้ของ ปายัน
เออ เละอันนี้มันเป็น
ตัวนี้ไงมันบุบแกไปเบียดมันนี่บุบแล้วผมก็เคาะออกมา
เออ
นี่ไง
เออ
เคาะ ออกมาแล้วก็มาปูตั้งแกใหม่
อืม อยากจะได้รถสวยเนาะ
แกก็ว่าเอาติ๊กเกอร์ไว้ ติ๊กเกอร์ไว้ก็มีบุบมีอะไรหน่อย
อืม ก็เอาอะไรมาเอา
แกบอกว่าบุบเป็นคลื่นอะไรช่างมันแกว่าแต่พอตัวนี้มันออกมา
อืม
แกห่วงสติกเกอร์
<laughs> ห่วงเลยเนาะ
ครับ
สติกเกอร์แพงเด้สติกเกอร์
น่าจะแม่นแล้ว
เออ
ก็เลย ได้อยุเลยบ้างสิ
โอ้มาเห็นช่างสิงห์งานเข้าเลย งานเข้า
บุปันได้หรอก
เดี๋ยวเขาเห็นมาเรื่อยๆว่าทำ
คันนั้นคุยกับแกยังคุยไม่เท่าไหร่เลยปิดสายทิ้งตุ๊บ
ไหนคันไหนอ่ะ
พี่ตินนะ
เออ
ยังคุยกันไม่เท่าไหร่เลยถ้าว่างั้นก็ให้แกซื้อสีมาซื้อของมาผมตีแต่คาเล้ง
อืม
บอกว่าท่านได้คุยเลย ไอ้คนที่อยู่ทางนอกแพงแพงแพงปิดสาย
<laughs>
บอกว่า ท่านได้บอกกันรู้เรื่องเลย
แพงก็ไม่ต้องทำแล้วเนาะ
มาหลอกถามราคาบ้างยังไง
แพงก็ไม่ต้องทำแล้วเนาะ
ก็แล้วแต่เขา
เออ
ก็เลยว่าโอ้อะไรวะคุยกันยังไม่นั่นเลยปิดสายทิ้งเลยผมก็เลยไม่ ก็แล้วแต่เขา
ก็แค่เขาโทรมาถามราคาเฉยๆเออแต่
เห็นดิโอ้จะโทรมาถามทำไมครับ ไม่อยากเบา เบาเลย
<laughs> โทรมาถามราคาว่าสมมติว่าจะให้พ่นสีรถคันนี้ทั้งคันจะเอาเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ย
ถ้า ไม่ใช่หรอก เขาเรียกว่าอะไร
อืม
ถ้าไม่นั่นถ้าไม่จริงไงพูดเลย <laughs> ตลอดเละๆ
<laughs>
จะทำไม่ทำ
ไอคนคุยยังไม่ได้ว่าอะไรเลยคนที่ไม่ได้คุยบอกว่าแพงมาก็คือว่าจบแล้วแค่นั้นแหละ
ในความรู้สึก ถ้าแพงพี่โอ้กว่าผมจะเรียนมาได้เนาะ
อืม นั่นแหละ
ขัดสี ทะลุไปทำตั้งแต่น้อยหนูเนาะ
นั่นเขาเรียกว่าค่าวิชา
มันก็ใช่อยู่ มันก็ใช่อยู่แต่ว่า
อืม เขาเรียกเอาเท่าไหร่ก็ต้องให้เขา
ใครก็อยากได้ถูกกันเนาะ
ถ้าอยากได้ถูกก็ทำเองถูเองขัดเอง ไม่ต้องมาเรียกใช้
ลองไปพูดกับอู่อื่นดูเขาดูอู่ใหญ่เขาดู
ไม่จะไปอู่ตรงไหนก็แพงอู่ตรงไหนก็แพงก็มีแต่ขัดเองถูเองพ่นเอง ถูกถูกเลยถูกใจเจ้าของเลย ลงทุนซื้อแค่สี
มันก็ คืออย่างว่าเลยเนาะ
อืม
เขา ไม่ว่าแต่ใครแล้วเนาะเขาก็อยากได้ถูกเราก็เข้าใจเขาอยู่
นั่นแหละ อืมส่วนมากคนรวยเขาจะเป็นงั้นแหละมันไม่เหมือนคนจนหรอก
แต่ก็ต้องเข้าใจเราด้วย เราก็กว่าเราจะเรียนมากว่าจะนั่นมานะ
เห็นไหมคนจนนะเวลาเขาขับรถไปเฉียวอะไรเขามาถามช่างช่างเอาไทร2,000ทำให้หน่อยคนจนนะแต่คนรวยเอ้ยแพง
ใช่ไหมล่ะ เห็นใช่ไหมเดี๋ยวจะว่าทำนี่หน่อยแถมหน่อยแถมหน่อยแถมหน่อย
เออ เออนั่นแหละคนรวยนั่นแหละคือคนรวย
แต่กำไรเลย
คน
แต่ว่าส่วนมากคนมีตังค์กันทำไมชอบเป็นอย่างนี้เนาะใจไม่กว้างเลยเนาะใจ
อืม อย่างใช่อย่าง
ไม่แฟร์
แหมขับรถบีเอ็มขับฮอนด้าแจ๊สเวลาไปเฉียวนิดหน่อยมาให้ช่างทำสีแพง
ใจไม่สปอร์ต แต่ว่าพูดถึง อย่างนี้
อืม
พูดถึงอย่างนี้ ไม่ได้ว่าใครนะ
นั่นแหละแม่
พูดถึงอย่างนี้ สมพ่อเขารวยมันก็ต้องเฮ็ดทั้งทีแหละเขาถึงรวยเนาะ
อืม
อย่างพวก อย่างเราแฟร์เกินไปไงเราเลยไม่รวย
ใช่ มัน นี่เลยเวลาไอ้ซื้อรถอะราคาเป็นล้านอะ มาทำสีแค่2,000อะ ยังว่าแพงอะ คนเราอะคิดด้วย คิดด้วย ค่าวิชากว่าเขาจะเรียนมาได้
รู้ไม่รู้ใครอยู่กันหลายคนมั้งพูดเข้ามา
นั่นแหละ
ก็เลยว่าอู้ ยังไม่ทันไรเลยปิดสายทิ้งโอ้
ก็
ยังไม่พูดเลย
คนแทรกเยอะไง
โอ้ยเนาะ เลยว่าโอ้
<laughs>
ไอเราก็
เอ้าสรุปครับ
ไอเรารู้สึกว่าเราเฮ้ย เราแพงตีแพงไปหรือเปล่าวะ เรา เราไม่มัน คุณค่าของเรามันต้องถูกหรือเปล่าวะหรือยังไงเออ
<laughs>
เราก็นั่งคิดนอนคิดอยู่นะ ก็เลยโอ้ช่างมันนะ ถ้าใครเห็นเขาเรียกอะไรนะถ้าใครเห็นคุณค่าเราถ้าเขามั่นใจเราก็ทำถ้าเขาไม่มั่นเราก็ไม่ทำให้แค่นั้น
สรุปเทรลเลอร์คันนี้เสร็จแล้วครับเจ้าของถ้าเห็นคลิปนี้ก็มาเอาได้เลยนะครับผม
<laughs>
ช่างสิงห์ ไม่มีเงินใช้แล้ว มาเอาด้วยครับ
ไม่มีเงินใช้แล้ว
เอาดับคลิปนี้บ๊ายบายครับก็มาเมื่อกี้ก็แวะเข้าช่างเตี้ยนี่ก็มาเล่นกับช่างสิงห์ช่างสิงห์งานเข้าครับงานพอที่จะได้ทำอยู่ หลับคลิปนี้บ๊ายบายครับ